มาก แล้วก็ปวดฉี่ตั้งแต่ทุ่มต้นๆ
Why?
แล้วก็ค่อยๆเหยียบมาเรื่อยๆ ไม่ใช่เหยียบสิใช้คำว่าเหยียบไม่ได้
ปล่อยไหล
ค่อยๆแตะ พอดีแหละดูคนนี้ก่อน
แต่ก็ไม่ร้อนใจเพราะว่ามีคนนี้ก่อน
ใช่ค่ะ กำลังสนุกเชียว
ฉันร้อนใจเมื่อพลนิกรจบแล้วแล้วยังไม่ถึงเนี่ยแหละ
ไม่มันจบพอดี ไม่รู้แล้วว่ามันต้อง วันนี้จัดกับพี่สอง
อ๋อ อ๋อเห็นพี่สองมา
ไม่เคยจัดเลยครั้งแรกเลย
อ่าน
แปรงฟัน ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นอยู่ดี เห็นแล้ว
ไม่แล้วลิปที่ติดฟันก็ไม่เห็นอยู่ดี
ไม่เห็นอยู่ดี
ไม่เห็นแต่พี่ถ่ายคลิปไว้อ่ะ
ชุดนี้เลยไหมออกรายการ
น่าจะชุดนี้ไม่รู้ค่ะ
อ๋อแล้วแต่เขา
แล้วแต่
สบาย
เต็มนะเต็ม
สูงเว้ย
แต่ได้แหละมั้ง ถ้าผ่านเขาก็ให้เข้าเลย
ได้
ถ้าผ่านเขาก็ให้จัดชุดนี้เลย
โอเค
โอ้ยแป๊บเดียวเนาะ
เอ๊ะแสนดีนี่คือเช้า7 โมงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้ยไปกองอยู่วันเดียว
ดึกไหม
ทั้งวันเปล่าคะ
ดึกไหม
เขาเขียนบ่ายอ่ะ
หืม
เสร็จถึงบ่าย
เสร็จถึงบ่าย
บ่ายเย็นนะ
บ่ายเย็นเอา
บ่ายเย็นข้ามจบดึก
ไม่ใช่บ่ายต้น ไม่ไม่ไม่
บ่ายเย็น 4 โมงอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่
อันนี้ต้องไปถ่ายที่บ้านแสนดีป่ะ
ตอน
ไม่ได้เห็น
แต่ว่าก็7 โมงเหมือนเดิมแต่ว่าเสร็จช่วงบ่าย
ใช่ค่ะ7 โมงมันเพราะว่าถ่ายของนี้ตั้งแต่อันแรกๆเลย
อ๋อ
เนทว่าไม่ใช่วันเดียวอะเดี๋ยวก็มีขอคิวอีกแน่เลยอะ มันต้องมีไปอะไรอีกสักไปอีกโลนึง
อืม
บ้านแสน
อืมบ้านแสนดีอันนั้นยังไม่ได้ถ่ายเลย
อืมนั่นแหละ
อืมยัง
เยอะ วันนั้นน่ะเหมือนมันลุมทีเดียวอ่ะ อ้วกแตกเลยอุตส่าห์จำบทได้แล้วนะก็ต้องมาอ่านใหม่อีกรอบ อุตส่าห์ดีใจว่าถ่ายเสร็จเรียบร้อย
มันเป็นแบบตกค้างใช่ป่ะ
คือมันยังถ่ายไม่เสร็จ แล้ววันนั้นเหมือนจะถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็แบบอ่านบทไว้รอจำได้หมดแล้ว จำไม่ได้แล้ว
ฮะ แค่ฟื้นนิดหน่อยนะ
เออ
หัวดี ในหัวดีไง
หัวดีแต่ขี้ลืมไง
เขาว่า เขาว่าอะไรหรือยัง
หัวดีแต่ขี้ลืมแปลว่าอะไรวะพี่น้อย
หัวเราะเหรอ หัวเราะ
เขาว่าอะไรหรือยัง
ไม่ได้ว่าก็ชมมาก
เออ
พี่สีมีกระเป๋าน่ารักเชียว
เกินไป กระเป๋า
กระเป๋าแบบติดรักแร้
มีคำว่ามากเกินไปเหรอ
สวัสดีค่ะ
ชมมากเกินไป ไอ้หัวดีเป็นนี่ไงเป็นหัวอ่างพวกเครื่องเล่นแผ่นไม่ใช่ไม่ใช่นั้น
ไอ้นี่
ไม่ใช่หัวดีแบบนั้น
โจเคนโจเคน
ซูมหน่อยซูมให้พี่หน่อย
สุกเป็นเดทเอเจ
ซูมเข้ามา
เอาหัวอ่านดี
ซูมตัวมา
อ่านได้ทุกแผ่น
หัวอ่านดี
เออเราต้องได้
ได้เวลายังได้เวลายัง
เพราะที่เราถ่ายไปเราก็ไม่มีปัญญาตาม
ไม่เลยเข้าไปอะไร
วันนี้พี่เขาให้มา
เข้าไปหน่อย
จะได้เข้าไป
ก่อนเวลา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ